ครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ได้นำนะครับเครื่องรางขนาดควานช้างนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ถึง 3 เล่มนะครับ 3 เล่ม 2 ยุคนะครับเป็น ยุคต้นๆนะครับ แล้วก็ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ยุคกลางมหายุคปลายนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ เล่มไหนแบบไหนนะครับ ก็ ใช้ความพินิจพิจารณาดูนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถึงดูให้เป็นนะครับ ใจรักใจศรัทธาเล่มไหนนะครับ ทักทายมาได้นะครับ หรือว่า อยากดู ตรงจุดไหนนะครับ เล่มไหนเพิ่มเติมภาพนิ่งนะครับ หรือวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็ โทรมาได้ครับผมที่ 0610591663 นะครับ 0610591663 นะครับไลน์มาก็ได้ครับไลน์เบอร์เดียวกันนี้นะครับ ครับผมเรามาชมเล่มแรกนะครับเนี่ยครับ เล่มแรก เป็นยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะครับนำไม้ฝักไม้นะครับ นี่นะครับ ความยาวของเขานะครับ ฝักรวมด้ามนะครับ 14 นิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้นะครับ เนี่ยครับดูความเก่านะครับ เก่าๆแบบธรรมชาตินะครับ นะครับ เล่มนี้เก่าๆแบบธรรมชาติ นะครับ มีด้ายนะครับรัดนะครับ ซึ่งในตำราด้ายรัดนี่นะครับ จะเอามาตอนปลุกเสกนะครับ ด้ายที่ทำการปลุกเสกนะครับเอามารัดไว้นะครับ เพื่อ ความเข้มขลังนะครับ สะกดวิญญาณนะครับ สะกดสิ่งชั่วร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปทางบกหรือทางน้ำนะครับ นี่นะครับ ตามไม้ฝักไม้นะครับ ลงรักปิดทองไว้นะครับ ดูความเก่านะครับ ดูไม้เก่าเก่าเก่าแห้งแห้ง เดิมเดิมเก่าแบบธรรมชาตินะครับ 80-90 ปีที่ผ่านมานะครับเนี่ยนะครับ ความแห้งความ นะครับยุบตัวของเขานะครับ จะบ่งบอกได้นะครับ นี่นะครับ เป็นลายเส้นที่แห้งแบบธรรมชาตินะครับ ครับ ความแห้งของไม้นะครับ ดูง่ายสบายตานะครับดูได้แบบไม่ต้องมีความกังขาเลยนะครับ นี่ครับ ความยาวของใบมีดนะครับเกือบ8นิ้วนะครับตีไป8นิ้วก็ได้นะครับ ครับเป็นลายโพโบราณนะครับ เห็นไหมครับ รอยตอกนะครับ นี่ครับ คราบไข่ธรรมชาตินะครับ ดูข้างนะครับ ความเก่าของเขานะครับ สันมีดหนานะครับ มีร่องเลือด3ร่องเลือดนะครับ นี่ครับเป็นยุคต้นนะครับ ผ่านการใช้งานมานะครับเจ้าของเดิมท่านได้พกติดตัวนะครับ นี่นะครับ มีความคมนะครับมีดเล่มนี้ นะครับคมมากนะครับ นี่ครับ เป็นมีดไปขึ้นสนิมนะครับนี่ครับเหล็กที่ หล่อหลอมนะครับเหล็กพุทธคุณต่างๆนะครับหล่อหลอมมาตีเป็นใบมีดนะครับ นี่ครับ จัดว่าแห้งนะครับ เดิมๆนะครับ สวยงดงามนะครับนี่ครับท่านใดสนใจนะครับก็ ทักทายมาได้นะครับ มาชมเล่มที่2นะครับ เล่มนี้นะครับ มีความยาวนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่15 นิ้วครึ่งนะครับ จุกกลางตอนปลายนะครับเล่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ จุกกลางตอนปลายนะครับ วงแหวนนี้ตรงนี้เป็นนาคนะครับ เส้นลวดตรงนี้เป็นเงินนะครับเงินเก่านะครับ นี่ครับรัดด้วยแปะตั้งนะครับ นี่ครับเป็นแปะตั้งนะครับเห็นไหมเส้นลวดนะครับ เป็นนาคนะครับแปะตั้งนะครับเส้นลวดเป็นเงินนะครับ นี่นะครับเงินเก่านะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับฝักและด้ามนะครับ ครับห่อหุ้มด้วยแผ่นนะครับ จัดว่าสวยงามนะครับเล่มนี้นะครับ ดูกลางตอนปลายนะครับย่างเข้าสู่ตอนปลายแล้วนะครับ นี่นะครับดูเส้นลวดนะครับละเอียดนะครับ ทำจากไม้พะยูงนะครับ นี่นะครับจัดว่าสวยงามสมบูรณ์นะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้พะยูงนะครับ นะครับ เป็นลายน่องสิงนะครับ ตอกลายน่องสิงโบราณนะครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่9นิ้วนะครับ นี่ครับเป็นลายน่องสิงโบราณนะครับ ครับ สันมีดหนานะครับ เป็นงานของช่างสอนนะครับ นะครับร่องเลือดลึกนะครับใหญ่นะครับ ร่องรอยการตอกนะครับชัดเจนนะครับ สนใจเล่มไหนก็ทักทายมาได้นะครับนี่นะครับ ตอกได้สวยงามได้ลึกมากนะครับ นะครับ ถ้าผมรีวิวไวไปนะครับอยากดูจุดไหนเพิ่มเติมก็ทักทายมาได้นะครับ ครับมาชมเล่มที่3นะครับเล่มนี้นะครับ ขวานช้างเช่นกันนะครับ เป็นมีดจุกกลางตอนปลายเช่นกันนะครับนี่นะครับ เกือบ17นิ้วนะครับในนิดนึงจะ17นิ้วนะครับ นี่ครับกันระด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ฝักรัดด้วยแผ่นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับเป็นทรงมีดขุดว่านนะครับเล่มนี้นะครับ ผมก็ได้รีวิวมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับนะครับ ยังไม่เจอเจ้าของตัวจริงนะครับ นี่ครับ ความยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับ เป็นจักรนารายณ์นะครับ ใหญ่นะครับ เทพสัตราจักรนารายณ์นะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับเป็นดวงตาพญายมนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น อาวุธของนะครับอาฬวกายักษ์นะครับ ตรงนี้เป็นอาวุธพระนารายณ์นะครับแล้วก็พระคาถา พระอินทร์นะครับถัดมานะครับเป็นกระบองของท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็ทักทายมาได้นะครับโทรมาได้นะครับผมที่ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ